ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fern for Fun วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาเล่น TikTok โดยใช้เอฟเฟกต์ควบคุมฝน แบบนี้ เราไปดูกันนะคะว่าทำยังไง ไม่ยากเลย ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน TikTok ของเราเลยค่ะ กดบวกเพื่อเพิ่มคลิปวิดีโอ เสร็จแล้วนะคะก็ไปที่เสียง กดเสียงเพื่อค้นหาเสียงของเราค่ะ โดยพิมพ์ค้นหาเป็น J A W S H หกแปดห้า ก็จะเป็นเพลงที่เขากำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้นะคะ กดถูกต้องเพื่อเลือกค่ะ ต่อไปไปที่ Effect ค่ะ เลือกไปที่ Magic แล้วก็เลือก Raindrop นะคะ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่มีฝนตกลงมา คราวนี้เราก็จะสามารถควบคุมฝนได้แล้วค่ะ
ฮันแน่ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ Fern for Fun ด้วยนะคะ เจอกันใน YouTube ค่ะ บ๊ายบาย